สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมอู่ต่อรถ กระบะเทรลเลอร์นะครับนี่ โอ้แจ๋วเลยครับ คันนี้เอามาบิ้วแล้วกันนะครับ ต่อท้ายราบ ขึ้นหางใหม่ อันนี้จะทำสีขาวนะครับทำสีเอานะครับ แล้วก็แปะสติกเกอร์ คันนี้ ถือว่าเป็น รถรุ่น ฮิตรุ่นยอดนิยมเลยครับ Hino ครับ FL F17 นะ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยนะครับ คันนี้น่าจะ คัดซีกับหัวนี่น่าจะเดิมๆเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ก็มารีวิว กระบะเทรลเลอร์นะครับ แต่ว่า เห็นสภาพรถ หัวคัดซีแล้วสวยๆอยู่ อย่างหล่อเลย เครื่องยนต์นี่น่าจะ ร้อยเท่าไหร่ครับ168ไหม ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยครับ โอ้ เรามาดูกระบะเทรลเลอร์กันหน่อย สวยๆเลย ตัวนี้เป็น เพลาเดียวนะครับ รถ10ล้อเพลาเดียว คัดซียังสวยๆอยู่เลย คัดซีใหญ่นะครับ น่าจะ มี10 ถึง 11 นิ้วได้นะ คัดซีใหญ่มาก นี่อยู่ที่อู่รุนเจริญการช่างครับ โอ้ ถือว่าทำได้สวยครับ ก็น่าจะทำ ตามสั่งของลูกค้าครับ นี่ครับ อยากได้สวยๆแบบคันนู้นก็ได้ เสริมหล่อ นี่ อันนี้เป็นงานของทางอู่ครับนี่ ช่วงท้ายเนี่ย เก็บงานให้สวยๆเลยครับ เป็น งานของทางอู่นะครับ ผลงานของช่างแต้วครับ โอ้สวยจริงครับ มีบังฝุ่นของทางอู่ให้นะครับ เขาจะมีไฟให้ด้วยนะ โอ้สวยเลยครับ งานแก้ครับแก้เฉพาะท้ายนะครับแล้วก็บันไดตัวนี้ แล้วก็เก็บสีให้ครับ นอกนั้นก็เดิมๆของรถลูกค้าเลยครับ ตัวนี้ยางก็ จะเป็น 9.00-20 ครับ อันนี้ก็เก็บสีครับแล้วก็มีไฟให้ ไฟด้านข้าง ชุดนี้ น่าจะเดิมครับของลูกค้า พอมาต่อทรงนี้แล้วสวยเลย ดูหล่อไปอีกแบบครับ นี่ดูด้านหลังครับ หาดูยากนะครับรุ่นนี้ F17 สีขาวก็ดูขึ้นไปอีกแบบนะสวย งานของทางอู่นี่ครับ จัดให้เต็มๆแน่นๆ อันนี้รถจอดรอส่งลูกค้า เขามีไฟ โอ้ ให้เยอะมากไฟ ต่อมารีวิว กระบะเทรลเลอร์ ให้ชมครับสำหรับคนที่ กำลังมองหาอู่ต่อรถอยู่ครับ สไตล์ของทางอู่ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ อยากได้เลดเงา ก็จัดให้ได้นะครับ นี่ครับอันนี้รถใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีแตกมีร้าวนะครับ งานของเขานี่แน่นๆ คันนี้ก็จะ เสริมหล่อแต่งเต็มหน่อยครับนี่ท่อขึ้นบน คู่เลย ก็จะแต่งเต็มนิดนึงครับ ใครอยากได้แบบนี้ก็ ทักทายมาได้ครับ คันนี้ใช้เป็นถุงลมนะครับยกล้อได้ อันนี้น่าจะล้างเก็บไว้หรือเปล่า เอาผ้าใบขึ้น ก็เอามาให้ชมครับ รถเก่าแต่ว่ายังหล่อนะครับคันนี้ ทำสีใหม่นี่น่าจะหล่อเลยนะเนี่ย ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ คอมเมนต์มาได้ครับ อู่อยู่ที่บางไทรครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางไทรครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ